I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่โดนหงเมินโอเว่นแจ้งไม่มีทางเลือกตอนซบแมนยู อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเปิดเผยถึงเหตุผลที่เขาย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นเพราะทางลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจเซ็นสัญญาดึงตัวเขากลับมา ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษชี้แจงถึงเหตุผลที่เขาย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันเก้า ว่าเป็นเพราะทางลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ตอนนั้นกองหน้าสิงโตคำรามอังกฤษนะครับแจ้งเกิดในการค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดและนิวคาสเซิลจนกระทั่งในปี สองพันเก้า เขาก็ถูกแฟนบอลหงส์แดงวิจารณ์อย่างหนักในการย้ายไปเล่นกับทีมปีศาจแดงซึ่งเป็นทีมคู่ปรับตลอดกาล ตอนนั้นผมกำลังออกจากนิวคาสเซิลสิ่งแรกที่ผมทำก็คือโทรหาเจมี่กาลเกอร์แล้วบอกให้เขาไปคุยกับราฟาเอลเบนิเตสดูโอเว่นกล่าวกับทาง บี บี ซี Radio ไฟว์ ห้า กาลเกอร์โทรกลับมาหาผมแล้วบอกว่าไม่ได้เขากำลังจะเซ็นสัญญากับคนอื่นผมคิดว่าน่าจะเป็นดาวิดเอ็นก๊อกแต่เขาก็มีนักเตะยอดเยี่ยมอยู่ในจำนวนหนึ่งภายในทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วโดยทั่วๆไปแล้วพวกเขาไม่ต้องการกองหน้าตัวกลางเพิ่ม แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะในตอนนั้น เอเย่นต์ของผมก็เลยไปคุยกับแทบทุกสโมสรในโลกใบนี้เพื่อหาดูว่าใครกันบ้างสนใจในตัวผมซึ่งตอนนั้นก็มีตัวเลือกอย่างฮัลซิตี้เอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณลองนึกถึงวิธีคิดของผมนะไปเอเวอร์ตันก็โดนเกลียดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โดนเกลียดเหมือนกัน ทันทีที่ผมได้ยินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจผมผมก็มานั่งคิด แน่นอนว่าตัวเลือกแรกคือการกลับไปที่ลิเวอร์พูลแต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ต้องการตัวผมและทั้งหมดนี้คือตัวเลือกของผมในตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมไม่ต้องย้ายที่อยู่ผมรู้จักคนมากมายมันก็คงเป็นการย้ายทีมที่ดีทีเดียว ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าผมจะโชคดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจในตัวผมผมอยู่ตรงนั้นกำลังอยู่ในช่วงชีวิตการค้าแข้งกำลังตกต่ำลงในความคิดของผมแล้วแชมป์อังกฤษก็ยังอยากเซ็นสัญญากับผมอยู่ผมดีใจมากตอนที่พวกเขาอยากได้ตัวผมนะฮะ ไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้าแฮนเดอร์สันชี้ฟานไดส์ทำได้ดีนอกสนามด้วย จอร์แดนแฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าเวอร์จิลฟานไดส์ทำได้ดีกับเรื่องนอกสนามเช่นเดียวกันพร้อมบอกว่าฟานไดส์คู่ควรกับทุกรางวัลที่ได้รับแล้ว จอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าเวอร์จิลฟานไดส์กองหลังเพื่อนร่วมทีมช่วยทีมได้อย่างมากตอนอยู่นอกสนามเช่นเดียวกันอย่างเช่นการเป็นผู้นำที่ดีและการทำให้ทีมมีกำลังใจที่ดีด้วย หลังจากที่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ฟานไดค์ก็พัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม จนช่วยให้ลิเวอร์พูลมีเกมรับที่เหนียวแน่น พร้อมกับทำให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลก่อน รวมถึงกำลังใกล้ที่จะคว้าแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ด้วย ทั้งนี้ล่าสุดนะฮะ แฮนเดอร์สันได้ให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport สื่อกีฬารายหนึ่ง โดยในช่วงหนึ่งเขาโดนถามว่าฟานไดค์นำอะไรมาสู่ทีมบ้าง ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าพูดกันตรงๆเลยนะครับมีอะไรบ้างที่เขาไม่ได้นำมาสู่ทีม ต่อให้ผมจะพูดชมเขาในฐานะนักเตะมากแค่ไหน มันก็ไม่พอหรอก แน่นอนทุกคนรู้ดีว่าเขาเก่งแค่ไหน และเขาทำอะไรให้กับทีมบ้างตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมา เขาเป็นคนสำคัญมากๆ อดีตปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ายังไงหลังโดนเปรียบเทียบได้แชมป์ลีกเหนือกว่าเจอราร์ด แชมป์ลีกมากกว่าหลังจากที่คนมักจะเปรียบเทียบว่าลุคแชดวิดยังได้แชมป์ลีกมากกว่าสตีเวนจูราร์ด ซึ่งล่าสุดแชดวิดก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรเป็นพิเศษ โดยยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันเป็นคำชมหรือคำด่า พร้อมชี้เจอราร์ดเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ ส่วนตนเป็นเพียงแค่พวกจอมพเนจรเท่านั้น ลุคชาดวิดอดีตปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรเป็นพิเศษ ที่คนชอบเปรียบเทียบว่าตนได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าสตีเวนจูราร์ดตำนานกองกลางลิเวอร์พูล ในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ชาดวิดลงเล่นมากพอจนทำให้ได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งนั่นถือเป็นถ้วยแชมป์รายการใหญ่รายการเดียวที่เขาคว้ามาครอบครองได้ตลอดอาชีพการค้าแข้ง ขณะที่เจอราร์ดได้แชมป์รายการใหญ่หลายรายการอย่างเช่นแชมป์เอฟเอคัพสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัย และแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพหรือชื่อเก่าก็คือยูโรปาลีกหนึ่งสมัย เป็นต้นนะครับ แต่เจอราร์ดก็ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย อดีตแข้งวัย สามสิบเก้า ปีกล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าแชดวิดหนึ่งเจอราร์ดศูนย์ มีผู้คนพูดกับผมแบบนี้บ่อยมากๆ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นคำชมหรือคำตำหนิ ผมรู้ดีว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักในตอนที่ตัวเองได้เหรียญแชมป์ลีก แต่ผมก็ยังรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจกับมัน ผมเป็นนักเตะจอมพเนจร ส่วนเขาเป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ แต่ผมก็ยังรักการพเนจรของตัวเอง เก่งทั้งคู่ เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยชอบใครมากกว่ากันระหว่างเลโอเนลเมสซี่กับโรนัลโด ชอบใครมากกว่ากัน เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลระบุตนชอบนักเตะสไตล์เลโอเนลเมสซี่มากกว่าคริสเตียโนโรนัลโด แต่ก็เสริมว่าทั้งคู่ต่างก็เป็นนักเตะชั้นยอด และทำผลงานได้ดีมาตลอดเป็นระยะเวลานาน เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกวงการพรีเมียร์อังกฤษเปิดเผยว่าส่วนตัวแล้วตนชอบนักเตะแบบเลโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของบาร์เซโลนามากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรอัลมาดริด เมสซี่กับโรนัลโดต่างก็สู้กันอย่างสูสีในวงการฟุตบอลตลอดหลายช่วงปีที่ผ่านมาจนทั้งคู่ต่างก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสองนักเตะที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้พร้อมกับมักจะเกิดคำถามการตั้งประเด็นว่าระหว่างทั้งคู่แล้วใครเก่งกว่ากัน พอต้องถามเข้านะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปชอบใครมากกว่ากันเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบทันทีว่าสำหรับผมแล้วก็คงต้องเป็นลีโอเนลเมสซี่แต่ผมก็คงไม่สามารถไม่นับถือโรนัลโดได้มากไปกว่าที่ทำอยู่ในตอนนี้แล้วล่ะผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน เราเคยดวลกับทั้งคู่มาแล้วและทั้งสองคนก็เก่งมากๆจนคุณแทบจะเอาเกมรับไปหยุดพวกเขาไม่ได้เลยแต่เมสซี่ทำอย่างนั้นได้ทั้งที่มีสรีระด้อยกว่ามากมาตั้งแต่เกิดถ้าคุณจะลองนึกถึงจินตนาการถึงนักเตะที่สูงแบบสักคนมันก็ต้องเป็นคนที่มีส่วนสูงระดับเดียวกับโรนัลโดการกระโดดได้สูงพอๆกับเขาวิ่งได้ดีเทียบเท่ากับเขาเร็วเท่าเขาและยังมีทัศนคติที่ดีเท่าเขาอีกด้วยนั่นคือนักเตะที่สมบูรณ์แบบและมีความเป็นมืออาชีพอย่างมากมันไม่มีทางที่จะเจ๋งไปกว่านั้นอีกแล้วขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือลีโอเนลเมสซี่ตัวเล็กๆที่สามารถทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายได้ดังนั้นในฐานะฟุตบอลแล้วผมเลยชอบเขามากกว่านิดหน่อยแต่คริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างมากมันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะตัดสินได้ว่าใครเก่งกว่ากันแต่สิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันก็คือความที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี ที่จริงมันก็มีนักเตะอายุน้อยกว่าพวกเขาบางคนที่มีศักยภาพคล้ายๆกันแต่การที่ทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานขนาดนี้มันก็ถือว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งมากกว่าเดิมอีก ไม่ต้องเลือกสองกูรูหน้าหงแดงคว้าติโมเวเนอร์ซานโชทั้งคู่ ดอนฮัตทิสันนะครับอดีตนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลและพอลโรบินสันอดีตผู้รักษาประตูทอตนัมสเปอร์แนะนำหงแดงลิเวอร์พูลให้คว้าตัวติโมเวเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของอาบาเลซิกและเจดันชาโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้ โรบินสันกล่าวว่าผมได้ยินข่าวว่าพวกเขากับติโมเวเนอร์และเจดันชันโชแต่พวกเขาก็มีมาเน่เฟอร์มิโนและซาร่าอยู่แล้วลิเวอร์พูลกำลังจะต่อสัญญามาเน่ไปอีกนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะเขาคือจิ๊กซอว์สำคัญแต่จิ๊กซอว์นั้นนะครับจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเมื่อมีติโมเวเนอร์และซานโชขณะที่ฮัตซิสันก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเวเนอร์คือนักเตะระดับท็อปเขาเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าแนวรุกทางฝั่งซ้ายและทางฝั่งขวาเขารวดเร็วปานจรวดรวมถึงมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ค่อยใช้ rotation สามแนวรุกของเขาแต่เขาก็อาจจะทำเมื่อมาเน่กับซาร่าไปแข่งแอฟริกันเนชั่นคัพผมคิดว่าการดึงติโมเวเนอร์เข้ามาจะทำให้ลิเวอร์พูลมีอาวุธมากขึ้นและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำได้อย่างแน่นอนสำหรับเวเนอร์อายุ ยี่สิบสี่ ปีซัดแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดให้กับอาบาเลซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในซีซั่นนี้ส่วนเจดันชันโชในวัย ยี่สิบ ปียิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบสาม นัดให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคมซึ่งเป็นรอบเย็นนะฮะ
I need that story I used to hear to run on into And disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.